สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวันสารทจีนปี 2563 นะคะ วันสารทจีนปกติเนี่ยจะตรงกับวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ซึ่งในปีพุทธศักราช 2563 นี้วันสารทจีนจะตรงกับปฏิทินไทยก็คือวันพุธที่ 2 กันยายน 2563 ค่ะ วันสารทจีนเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาลนะคะ ความสำคัญของวันสารทจีนก็คือเป็นวันที่ลูกหลานจะได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ และในช่วงเวลานี้เขาก็ถือว่า คือมีความเชื่อว่าประตูนรกเปิด เพื่อว่าจะได้ให้วิญญาณต่างๆเนี่ยมารับผลบุญกุศลด้วยค่ะ การเตรียมชุดไหว้สารทจีนก็จะมีการเตรียมชุดไหว้บรรพบุรุษ ชุดไหว้เจ้าที่และชุดไหว้สัมภเวสีนะคะ วันสารทจีนก็ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกหลานก็จะได้มาพบปะกันมาพบเจอกันมาไหว้บรรพบุรุษด้วยกันนะคะ ก็เป็นวันที่มีความสุขวันหนึ่งของสมาชิกในครอบครัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ